ผลการ ลงคะแนน เลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเป็นดังนี้ครับ เห็นชอบ สามร้อยสิบเก้าท่าน ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่าน งดออกเสียงยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ ก็เป็นอันว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับคะแนนเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก สภาเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎรครับ ดังนั้นจึงถือว่า มติของสภา ได้เห็นชอบเพื่อเสนอแต่งตั้ง นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าต่อไปนะครับ